สวัสดีค่ะพบกับช่องเทยไทยในฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้มาเดินออกกำลังกายกันเด้อค่ะ รอบๆเมืองนะคะ ตอนห้างร้านปิดจ้า มาเลาะเมืองด้วยกันค่ะ ถ่อความเย็นนิดนึงค่ะ หลังจากฝนจบไปแล้วนะคะ เมื่อกี้ฝนปล่อยๆค่ะ ตอนนี้มันโล่งหน่อยนึงก็เลยออกมาเดินออกกำลังกายย่อยอาหารหลังอาหารเย็นกันทุกเย็นนะคะ ทุกๆคนค่ะ มาค่ะ มาค่ะ มาเดินเลาะเมืองตอนห้างร้านปิดค่ะ เดินออกกำลังกายด้วยกันนะคะ มาเดินออกกำลังกายด้วยกันจ้า ไม่เปลืองเงินด้วยค่ะ ตอนห้างร้านต่างๆปิดนี่แหละค่ะดีที่สุดนะคะ ประหยัดสำหรับเราด้วยค่ะ ทุกๆคนค่ะ ตายแล้วจักรยานค่ะ จักรยานค่ะ สะดวก ลบมา โอ้แสดงว่าคนมาบาร์มาร้านอาหารเยอะอยู่นะคะ จักรยานเยอะค่ะ โซนทางนี้ค่ะ จักรยาน จักรยาน จักรยานจ้า ประเทศแห่งจักรยานนะคะ ดื่มลงไปค่ะ คุณจะดื่มขนาดไหน เมาขนาดไหน ถ้าเมามากๆก็ทิ้งจักรยานไว้นี่เลยนะคะ ไม่ต้องห่วงเอาจักรยานกลับค่ะทุกคน มีทุกยี่ห้อค่ะ คันไหนใหม่หน่อยหรือเป็นจักรยานไฟฟ้าแพงหน่อยเขาก็จะล็อกดีหน่อยนะคะ ส่วนมากเป็นจักรยานธรรมดาเพราะคนเขาออกกำลังกายเป็นในตัวค่ะ ร้านอาหารช่วงนี้ก็เงียบแล้วค่ะ เพราะว่าต้องปิด4 ทุ่มนะคะ ทุกๆคนค่ะ กฎใหม่ของโคโรนาของฮอลแลนด์ค่ะ ห้างคาเฟ่ร้านอาหารต่างๆปิด4 ทุ่มค่ะ อากาศก็เย็นก็หนาวด้วยคนก็เลยออกมาน้อยด้วยล่ะค่ะวันนี้ นู่นก็ร้านอาหารส่วนมากโต๊ะเก้าอี้ก็อยู่ข้างในแล้วนะคะ เพราะหนาวมาแล้วค่ะ จุดนี้ก็โคมไฟนะครับ ดวงอาทิตย์กำลังส่องยอดโบสถ์สวยงามเชียวนะคะ แสงทองผ่องอำไพนะคะ ผ่านตรงไหนเราก็ถ่ายตรงนั้นนะคะ ทุกคนค่ะ เดินรอบเมืองไปก็ราวๆ 2-3 กิโลอยู่นะรอบๆเมืองก็ได้ออกกำลังกายไปในตัวอยู่นะคะ แสงทองสวยเชียวค่ะ โล่งโจ้งล่ะค่ะ ช่วงนี้คนน้อยมาก นอกจากคนออกมาดื่มมาคาเฟ่มาร้านอาหารนะคะ นี่ก็ลานสำหรับเด็กๆเล่นนะคะ ห้อยโหนกระโดดโลดเต้นค่ะแต่ตอนนี้ไม่มีใครแล้วค่ะเงียบกริบแล้วจ้าทุกคนกลับบ้านแล้วด้วยค่ะ ร้านนี้ก็สวยเชียวนะคะ ของขึงสวยงามมากครับ ใส่บินนั่น แม่นสั้นมันได้แวกกันใส่ไอ้ฝึกข้าวดาลิงแดงอีกยามโล่งๆลานตลาดนัดก็จะประมาณนี้นะคะ เสาร์กับอังคารก็จะตลาดนัดใหญ่ตรงนี้ค่ะวันตอนนี้ก็คือ โล่งค่ะ นี่ค่ะ เวลาโล่งๆก็จะประมาณนี้แหละค่ะลานใหญ่ใจกลางเมืองนะฮะ ช่วงโคโรนาดูสิคะม้านั่งต่างๆเขาก็ล้อมไว้ไม่ให้นั่งนะคะ เหลือไว้แค่ม้าเดียวนู่นค่ะนั่งได้ค่ะ แถวนี้ไม่มีสิทธิ์นั่งนะคะเขากลัวมาสุมหัวกันค่ะ ทางเมืองนอกก็สุมหัวกันเหมือนกันนะคะ พวกวัยรุ่นกลางคืนก็ออกมาสุมกันค่ะ นี่แหละค่ะ ลานกลางเมือง เดินพอแล้วค่ะออกกำลังกายพอแล้วเดี๋ยวก็จะเดินเข้าบ้านกันอีกค่ะด้านหลังนู้นเลยค่ะ ค่อยเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะทุกๆคนขอบคุณการติดตามจ้าสวัสดีค่ะ